เออลูกนอนหลับหรือยังนะ อืม ต้องเช็คสักหน่อยสิ <coughs> ห่มผ้าดีเลย ก็ถือว่าดีไปละ เกือบไปแล้วไงเราเกือบโดนพ่อจับได้แล้วอ่ะ แต่ดีแต่ดีนะ ที่ เราเก็บเอ่อ iPad ทันแล้วก็ นอนหลับทันเฮ้ยเกือบแล้วเราแต่ รู้สึกว่านะตอนนี้ก็เริ่มหิวแล้วเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ย ต้องใส่ ต้องกินอาหารอีกแล้วสินะ รู้สึกว่า ทั้งหิวแล้วก็ต้องอาบน้ำแล้วด้วยอ่ะ เพราะตอนนี้รู้สึกว่าแบบเหงื่อเต็มเลยอ่ะ ร้อนก็ร้อนอ่ะ อาบน้ำก็เข้าน้ำไปอาบน้ำแล้วก็กินอาหารก่อนดีกว่า ขึ้นขึ้น เฮ้ยดีนะห้องน้ำไม่ได้อยู่ไกลอยู่ด้านหน้าเรานี่เองแต่เราต้องเงียบๆหน่อยนะเพราะว่าเสียงน้ำมันจะดังมากเพราะว่าห้องน้ำเนี่ยมันเชื่อมกับตรงที่โซฟาที่พ่อนอนเลยอ่ะ โอเคโอเค โอเคต้องเงียบก่อนจึ๊บจึ๊บจึ๊บต้องเงียบนะต้องเงียบนะโอ้โหเซ็กซี่เซ็กซี่ อุ้ย เฮ้ย เฮ้ย เมื่อกี้เหมือนเหมือนได้ยินเสียงน้ำอะไรจาก ชั้นด้านบนนะ อืมอย่าบอกนะว่าลูกตื่นนอนแล้ว อย่าบอกนะว่าลูกแอบตื่น ลูกต้องหลับทั้งวัน อืมแบบนี้ต้องไปดู อืม ไอ้ลูกบ้า หลับดูใช่ไหม เฮ้ยทุกคนเฮ้ยยินเสียงพ่อเราไปเรา เรา ไปก่อนเราต้องรีบไปไปไปหลับก่อนทุกคนเออ เมื่อกี้ได้ยินเสียงพ่อโอเคโอเคหลับก่อนโครกฟรี เฮ้ย อืม ลูกหายไปไหน อย่าบอกนะว่า แก แอบซ่อนฉันหรอ ซ่อนยังไงก็ไม่มิดหรอกนะ ว่าแต่แกไปไหน อยู่ในห้องน้ำหรือเปล่า นี่ไงหลักฐาน รอยคราบน้ำเพียบเลย น่าจะไม่อยู่ไกลหรอก อยู่ไหน ต้องออกไปดูสักหน่อย อืมฮะ ฮะ เฮ้ย ฮะ ทำไมลูกมานอนแล้วอ่ะ แสดงว่าเมื่อกี้ อืม ตาอาจจะฝาดไปก็ได้ ที่เห็นลูกยังไม่นอนอยู่ เลือดน้ำนั่นน่ะ น่าจะเป็น อืม น้ำมันน่าจะรั่วมั้ง เฮ้ย น่าจะไม่มีอะไร ถือว่าแกก็โชคดีไป ที่พ่อไม่เห็นเราตอนนั้นน่ะ เพราะว่าเราซ่อนอยู่อยู่ที่ห้องนอนนั่นไง อีกห้องนอนหนึ่งอ่ะ แล้วก็รีบวิ่งกลับมานอน อย่าลืมไปนะว่าพ่อจะฆ่าเราไม่ได้เมื่อเรากำลังหลับอยู่ ไม่ว่าจะแกล้งหลับอะไรก็ตาม อย่าลืมอย่าลืม แต่ข้าวยังไม่ได้กินเลยอ่ะ เมื่อกี้ยังอาบน้ำยังไม่ทันเสร็จเลยพ่อมา ข้าวเหรอ อืม ต้องรีบย่อง ต้อง ต้องย่องไปกิน ต้อง ต้อง ต้องย่องไปกิน จึ๊บ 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 อย่า หลับตา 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 ย่อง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  ฉันคิดไว้แล้วแกต้องมากินข้าว อืม แอบหนีมาก็ไม่รอดหรอกนะ แก มากับฉันเดี๋ยวนี้ กลัว พ่อจับเรามาขังตรงนี้ได้ยังไงเนี่ย ที่นี่มันที่ไหนเนี่ย เฮ้ยทำไมมันรกร้างขนาดนี้อ่ะ เฮ้ย ทำไมมันแบบดูสกปรกมากเลยอ่ะ มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ที่เนี่ย แล้วที่นี่มันคือที่ไหนอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย นี่คืออะไรอ่ะ อย่าบอกนะว่าว่า